สวัสดีชุมพร ดินแดนสุดทะเลใต้อย่างสมบูรณ์ การเดินทางครั้งนี้กิ่งจะไปตามหาแพลงก์ตอนเรืองแสงแบบในหนังอวตาร และก็จะไปไดหมึกแบบวิถีชาวบ้านนะแดนโดมโฮมสเตย์และยังได้ทดลองนอนเต็นท์ริมทะเลครั้งแรกณบ้านเกาะเตียบ เพื่อลุ้นรอดูแสงเหนือกัน การเดินทางครั้งนี้ถึงจะเป็นทุลักทุเลทริป แต่ก็ได้ค่าประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย แถมผู้คนก็ยังใจดี และเพื่อนร่วมทางที่พร้อมลุยไหนลุยกัน คุ้มค่าสุดๆกับการเที่ยวที่จังหวัดชุมพร
เริ่มต้นเดินทางออกจากหนองคายด้วยรถไฟ
ถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะคะทุกคน ง่วงมาก เดี๋ยวเราจะไปต่อ รถบัสไปชุมพรกันนะคะ ไปเดินทางกันดีกว่า
แล้วกิ่งก็มาต่อที่ขนส่งสายใต้นะคะ นั่งรถทัวร์ของโชคอนันต์ไป ยาวๆไปชุมพรเลยค่ะ
แล้วตอนนี้กิ่งก็อยู่ที่รถทัวร์กรุงเทพไปชุมพรนะคะ แพลนตอนแรกอ่ะจะไปคนเดียว แต่ว่า ก่อนหน้า1วันมีเพื่อนรู้ทริปเลยจอยด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปชุมพรกันค่ะ รถคันนี้ใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมง แล้วก็ ลุ้นนะว่าพรุ่งว่าแพลนทริปนี้จะได้เห็นแพลงก์ตอนไหม ไปเดินทางกัน ทุกคนถึงชุมพรแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่พัก วันนี้เราจะพักในตัวอำเภอเมืองก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปสวีกัน สวี ไม่ใช่สวี สวี ที่นี่น่าจะเป็นที่พักเรานะคะทุกคน เรายังไม่เจอ reception เดาไว้ก่อน สวัสดีค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องเรานะคะ นี่ ชุบชุบชุบ อ่ะ ไม่มีไฟ เอาอยู่นี่ นี่ อันนี้อันไหน โอเคเลยนะทุกคน ห้องละ 590 มีพร้อมอาหารเช้า แล้วก็อยู่ในตัวเมืองชุมพร แนะนำค่ะ
เดินทางมาทั้งวันก็หิวละ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ
ถ่ายไว้หน่อยนะ และที่นี่นะคะทุกคนเป็น ถนนผัดไทยหอยทอด ดีแม่ค้าบอกมา จริงๆมันคือถนนกรมหลวง แต่ว่า เส้นเนี้ยจะมีผัดไทยหอยทอดเยอะมาก เขาก็เลย เรียกที่นี่ว่าถนนผัดไทยหอยทอด เราก็สั่งผัดไทยนะ แล้วก็เพื่อนก็สั่งหอยทอดกันมา
หลังจากที่ฝากท้องไว้กับผัดไทยหอยทอดที่แสนอร่อย หนังท้องก็เริ่มตึงและหนังตาก็พร้อมที่จะเข้านอน และเช้านี้ก็นั่งรถไฟจากตัวเมืองชุมพรไปอำเภอสวี และมีคนจากที่พักมารับไปยังแดนโดมโฮมสเตย์ค่ะ และนี่ก็ถึงแล้ว บรรยากาศแบบดีมากๆ ถึงแม้ว่าเมฆจะครึ้ม ฟ้าจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่ ชิลและบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ แบบสดชื่น
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่หาดนะคะ วันนี้คงไม่ได้ไปดำน้ำเพราะว่าลุงบอกว่า อากาศมันไม่ค่อยดี น้ำมันไม่ค่อยใสก็เลยทริปดำน้ำแกไม่ค่อยแนะนำวันนี้ เราไปดูหาดแล้วก็ค่อยมาทำ activity อื่น นี่คือรถมอเตอร์ไซค์ที่จะขับไป คิดว่ารอดไหมรอดแหละ ไปกันทุกคน
ขับไม่ไกลมาจากที่พักนะคะ มุมเนี้ยก็แทบจะเป็นหาดลับๆเลย เพราะว่าไม่มีคนและน้ำทะเลสะอาดสวยมากค่ะ คลื่นคือแบบวันนี้คลื่นค่อนข้างจะแรง แต่ก็สนุกเล่นน้ำกันไปแบบเมามันกันเลยทีเดียว หลังจากที่เล่นน้ำจนชุ่มฉ่ำหัวใจแล้ว กิ่งก็กลับที่พักเพื่อจะไปพายคายักต่อค่ะ
และนี่นะคะ คือเรือของเราที่เราจะพายไป ไปกัน นี่ กับข้าวเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน คือมันเยอะจนเกินกว่า2คนอาจจะ กินไม่หมดอะ รอบกลางวันก็คือยังไม่หมด
หัวละ1,300แต่แบบกับข้าวอลังการงานสร้างมาก จริงๆจนอยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้เนาะ
1,300เช้ากลางวันเย็นเอ้ยเช้าไม่มีมีแต่กลางวันกับเย็นใช่ไหม
กลางวันเย็นแล้วก็เช้าอีกวันไงก็คือ3มื้อ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีก
หิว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 
จากที่กิ่งกินมาตั้งแต่มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นเนี่ยอาหารที่นี่คือรสชาติเด็ดมากโดยเฉพาะน้ำจิ้มก็คือแซ่บนัวเด็ดสุดๆไปเลยค่ะแล้วก็ความสดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็คือสดแบบตะโกนได้เลย แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยก็รวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องปริมาณเนี่ยก็คือให้แบบจุกๆจ้า
เดี๋ยวจะไปวางเหยื่อ ปลาหมึกกันนะคะ ลุงจักรผู้พาเราไป
การออกเรือรอบนี้ลุงจักรจะพาไปดูวิธีการลอบปลาหมึกแบบวิถีชาวบ้านนะคะแล้วก็พาทัวร์รอบอ่าวคามค่ะ
เดี๋ยวเราจะ วางแบตเตอรี่
ไม่วางเราแฝนลูก
แล้วแฝนเหรอคะ
เย้ลุงยังมีไฟอยู่
นี่นะคะ
เป็นต้นคือแผ่นต้นคือกำปั้น
อ๋อแขวนอ๋อแขวนไว้ข้างบนแค่นี้เลยเหรอคะ
จ้ะ
เอ้า ปลาหมึกหรือแมงเม่า
เอา หลบหน่อยมาผู้สอย
ใจเย็นนะคะ อ๋อเดี๋ยวเราจะไปต่อ
อย่าจับแคบนะลูก
หลังจากที่เราติดไฟเพื่อล่อปลาหมึกก็ต้องปล่อยทิ้งเวลาเอาไว้แล้วค่อยกลับมาไดหมึกอีกรอบค่ะ แล้วก็คลิปหลังจากนี้ได้หายไปเจอกันอีกทีตอนเช้าเลยค่ะ
เดี๋ยว เราจะไปดูแพลงก์ตอนกันนะคะ ลุ้นนะทุกคนว่า มันจะเห็นไหม แล้วเห็นแล้วจะถ่ายติดไหม เพราะว่ากิ่งมีแต่กล้องเล็ก ก็เลยไม่รู้ว่า ความกล้องเล็กอะ ถ่ายแบบตอนกลางคืนมันไม่ค่อยเห็นไง ถ้ามันไม่เห็นจริงๆก็ อาจจะติดให้ไปดูคลิปช่องอื่นแทนนะคะ เพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าจะพยายามถ่าย ให้ออกมาให้ได้ ถ้าไม่ได้ภาพเคลื่อนไหวก็จะเอาภาพนิ่งมาให้ได้ละกัน แต่ก่อนอื่นก็คือเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ด้วยความที่ว่าวันนี้คลื่นลมแรงอยู่ ก็ลุ้น ไปด้วยกัน ออกเดินทางแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เกือบเกือบตีห้า เดี๋ยวเราจะไปล่าแพลงก์ตอนกัน น้องแพลงก์ต้นออกมาหน่อย อ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเยอะเลยค่ะ อุ้ยสวยสวยสวย อุ้ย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  อุ้ยเยอะเลย เห็นค่ะ เห็นไหม เว้ย อุ้ยสวยมาก โอ้ยตรงนี้เยอะมาก
หลังจากที่เราดูแพลงก์ตอนกันจนอิ่มใจแล้วลุงจักรก็พากิ่งมาดูวิธีการบาหมึกแบบวิถีชาวบ้านเลยค่ะ ลุงจักรเนี่ยแกแข็งแรงมากๆเลยนะคะ จริงๆแกจะ60แล้วแกก็ปีนป่ายเหมือนคล้ายๆนั่งร้าน แล้วก็โชว์วิธีการบาหมึกแบบชาวบ้านให้กิ่งดูเลยค่ะ
อุ้ยเยอะมากเลยทุกคน
เยอะกว่า
เยอะสุด เยอะสุดจริง แต่เขาเงียบอะตอนแรกเขาเงียบมาก
จ้ะ ก็ตะลึงในความงามของเองมั้ง
เฮ้ย ก็ทะลุน้ำไปไกลโพด
นี่เอาได้แล้วลูกสดจริง
เฮ้ย
ยังกับพี่ยังวิ่งอยู่เลยเห็นไหม
ตัวใหญ่ด้วย
เออสวย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
สายดี
ช่วยลุงแยกปลาหมึก ช่วยลุงจักแยกปลาหมึก
ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าไปโดนสักตัว ถ้าลูกโดนตำนะ ลูกไม่เกิน100 ปีลูกต้องตาย โอ้โห
ทุกคนวันนี้ภารกิจแล้วก็ สำเร็จรู้เรื่องรู้ร่วงเลยนะคะ เช้านี้แพลงก์ตอนก็เยอะปลาหมึกก็เยอะ เดี๋ยวเราจะไปเอาซาซิมิกันนะทุกคน เอาปลาหมึกอะค่ะเดี๋ยวลุงบอก นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ พอค่ะ <laughs> นี่ปลาหมึกที่เราจับมา
หลังจากที่กิ่งกินข้าว เก็บของ ก็ต้องโบกมือล่ำลาของสถานที่นี้นะคะ แดนโดมโฮมสเตย์ที่ที่แบบ ดี บอกได้คำเดียวว่าต้องมาเหยียบที่นี่ ไปเดินทางกันต่อ
ทุกคนคะ หลังจากนั่งรถตู้จากสวีมาที่ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพร นี่ เลยตัดสินใจกับเพื่อนว่าจะเช่ารถเข้าไปที่บ้านเกาะเตียบ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพัก คืนนี้ที่บ้านเกาะเตียบนะคะ ที่พักที่คนรีวิว คนแบบไปที่นั่นเยอะเหมือนกัน แล้ววันเนี้ย ก็จะไปนอนเต็นท์ ก็จะมาดูว่านอนเต็นท์ริมทะเลจะเป็นยังไงนะคะ แต่เต็นท์ไม่ได้มีแอร์ แล้วก็พอดีตอนแรกอ่ะเขาอ่ะให้เราเอาพัดลมมาเอง แต่ว่าหญิงอ่ะมันแบกเป้มาไกลก็คือไม่มีพัดลม เขาก็เลย ไปขอยืมพัดลมมาให้นะคะ เจ้าของที่พักก็แบบดี แต่ว่าต้องแบกถุงนอนอะไรมาเองนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีให้ เขามีให้แค่ เต็นท์เช่า แล้วก็ ที่พัก คือถ้าใครมีเต็นท์มาเองก็ต้องเสียค่าเต็นท์เพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าบ้านเกาะเตียบจะเป็นยังไงกัน ไปค่ะ อะไรนะ ออกเดินทางไปบ้านเกาะเตียบ แล้วก็ลุ้นฟ้าฝนกันดีกว่าค่ะ นี่ ทุกคนแล้วเราก็เดินทางมาถึงบ้านเกาะเตียบแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ 4:30 ก็คือ ใช้เวลา เดินทาง รอรถอะไรอย่างเงี้ย สักพักเลย เพราะว่าจากแดนโดมอะ มานี่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า ก็นานอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ จองที่พักไว้แต่ว่าเป็นเต็นท์นะคะ
จ้ะ พี่ไปหน้าตาฝั่งนู้นเลยจ้ะ
ทางซ้ายใช่ไหมคะ บรรยากาศที่นี่นะคะทุกคน นี่
ทางตรงนู้นเลย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
และนี่ก็คือจุดโซนที่พักของเราชื่อบ้านทะเลนะคะ ค่าบริการต่อคน 200 ส่วนค่าเช่าเต็นท์ก็ 300 ค่ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้มัน5 โมงแล้วอ่ะ คิดว่าน่าจะพายเรือคายักไม่ทันละ เดี๋ยวดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าเวลามันเลทไปหมดเลย ผิดแผนไปหมด ทุกคนโซนนี้เป็นโซนบาร์นะคะเนี่ย ดูสิ นี่ มุมดีเลยนะคะ ชิลๆแล้วดูข้างหลังเรา นี่ ก็เป็นทะเล ใครมาชุมพรก็มาที่นี่ ก็ครบทุกๆอย่างเลยนะ อาหารการกินก็ครบ หมูกระทะก็มี เดี๋ยววันนี้ดึกๆก็ว่าจะกินเหมือนกัน เนี่ย สวยมาก ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของที่นี่นะคะ มันจะมีอยู่2โซน ถ้าโซนฝั่งนู้น น่ะ ฝั่งนู้นก็คือฝั่งที่เราเช็คอินน่ะ ก็จะเปิดถึงประมาณ2ทุ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเนี้ย เขาบอกว่าจะเปิดประมาณถึงเที่ยงคืน เนี่ย นี่นะคะทุกคน สวยเลยนะ เดี๋ยวจะไปถามเขาดูว่า ตรงเนี้ย เราจะมากินอะไรได้ถึงกี่โมง นี่ เดี๋ยวเราจะลองถามเขาดูนะว่าเปิดถึงกี่โมงตรงนี้ ตรงนี้ร้านข้าวเปิดถึงกี่โมงคะ
9 โมงเช้าค่ะ
ไม่ เปิดถึงกี่โมงคะตอน
มันจะเที่ยงคืนค่ะ ถ้าไม่มีลูกค้าก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มค่ะ
อ๋อ ทุกคนคะ และตรงเนี้ย เนี่ย กิ่งมานอนเต็นท์ตรงนี้ แล้วข้างหลังอ่ะก็จะเป็นทะเล คือถ้ามีไดหมึกอ่ะก็จะเห็นตรงนี้เลย แสงสีเขียวๆ นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวจะไปออกหาอะไร เอ้ย โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ จะไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ รอเรือไดหมึกว่าวันเนี้ยเขาจะออกไหม แล้วเขาจะออกเยอะไหม แล้วฟ้าจะเปิดไหม แล้วเราจะได้เห็นไหม แล้วถ้าไม่ได้เห็น กิ่งจะแปะรูปเอาไว้นะว่า ปกติอ่ะมันจะเห็นประมาณไหน มันจะเลิศ มันจะสวยขนาดไหนนะ คือมาที่นี่ก็เพราะสิ่งนี้แหละ แต่ มันไม่ได้อ่ะ บรรยากาศอากาศมันไม่ได้ คลื่นก็เยอะ ฟ้าก็ครึ้ม มันก็อาจจะไม่เห็น ก็ต้องทำใจไว้นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร บรรยากาศทุกอย่างมันก็ดีนะคะ แค่ค่ะ ไปกินข้าวก่อนละ
หลังจากที่กิ่งรอดูแสงสีเขียวจากเรือไดหมึกก็ อดค่ะ ไม่มี คืนนี้ก็นอนแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:50 นะคะ กิ่งมานั่งฟังเสียงคลื่นเนี่ย อยากให้ฟังเสียง มานั่งฟังเสียงคลื่นแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ เช้าแล้วค่ะทุกคนนี่ แต่พระอาทิตย์มันขึ้นทางนั้นนะคะ พระอาทิตย์มันขึ้นตรงนู้นนี่ มันขึ้นทางนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือฝั่งตะวันตก เพราะนั้นเราก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ แล้วเมฆมันหมอกมัวได้แหละ เมื่อวานอะยังไม่เห็นพระอาทิตย์ตกเลย คือยังไม่เห็นพระอาทิตย์เป็นดวงดวง บรรยากาศของที่นี่เช้านี้ ทุกคน เดี๋ยวจะไปพายคายักกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปตรงนู้น ใส่ชูชีพพร้อม ที่เหลือลาก <laughs> คะ และนี่คือการพายเรือหมุนวน มันไปไม่ได้อะ มันไปไม่ได้ลากเข้าไปก่อน เทคที่สองนะคะทุกคน เทคอีกลำหนึ่ง ถ้ายังพายเรือวนอยู่แสดงว่าเป็นที่เราไม่ได้เป็นที่เรือ <laughs> เดี๋ยวลองดู ถ้าไปถึงก็ถึง ถ้าไปไม่ถึงก็ไม่ถึงนะคะทุกคน นี่ทุกคนแล้วข้างหน้าเราคือหินจระเข้นะคะ เห็นไหม เนี่ย รูปร่างเขาเหมือนจระเข้เลย แต่แสงมันไม่ค่อยสว่างนะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะเป็น พระ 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 เดี๋ยวใส่โยงใกล้ๆนี่สวยมากเห็นไหม นี่ ไป mission complete กลับละ ทุกคน แล้วจากเมื่อกี้ที่เราไปนะคะ <laughs> จากนักท่องเที่ยวตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัย ทั้งสอง นี่ เพราะว่าน้ำมันเข้าเรือ แล้วหาที่ระบายไม่ได้ ดูทุกคนดู เนี่ย น้ำเข้ามาสูงมาก แล้วทำยังไงก็ไม่ได้ ก็คือตอนนี้เดินลากกันอยู่นะคะ หลังจากพายคายักเสร็จกิ่งก็เดินเล่นชมบรรยากาศฝั่งป่าชายเลนแล้วก็นั่งกินข้าว และเตรียมตัวกลับค่ะ
ทำไมไม่ได้วะ
ทุกคนคะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะ นี่ ทริปนี้หลาย ๆ อย่างก็ได้อย่างที่คิดเอาไว้ แต่ว่าเหมือนที่น่ะอากาศมันไม่เป็นใจ ไว้ค่อยมาใหม่รอบหน้า แต่ก็ได้ถ่ายรูปได้เดินเล่น โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปเที่ยวอย่างสนุกเหมือนกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย